การเซตลิมิตกลางนะครับหรือว่าลิมิตที่สามนะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะมีลิมิตบนกับลิมิตล่างใช่ไหมครับแต่บางทีเนี่ยลูกค้าอยากจะได้ลิมิตที่สามก็คือว่าอยากจะเปิดใช้งานบางทีไม่อยากเปิดจนสุดแล้วก็ไม่อยากปิดจนสุดอยากเปิดขึ้นมาแค่ครึ่งเดียวหรืออยากจะเปิดแค่แปดสิบหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรนะครับผมอ่าผมยกตัวอย่างอย่างเช่นผมกดขึ้นไปนะครับจนถึงประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ ผมไม่อยากเปิดสุดผมจะมีตำแหน่งเนี้ยผมใช้ประจำเลยนะครับแต่ผมจะเซตไว้นะครับวิธีการเซตก็คือนะครับเรากด พี สอง อ่ากดไปจนถึงตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะครับอ่าเราก็กดหยุดนะครับอ่าสมมุติว่าตำแหน่งนี้เราโอเคแล้วแล้วเราก็กด พี สอง นะครับด้านหลังรีโมทนะครับจะ พี สอง ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับด้านใดด้านหนึ่งกดได้เลยนะครับอ่าผมเลือกกดด้านซ้ายแล้วกันกดหนึ่งครั้งครับมอเตอร์จะสั่นนะครับแล้วกดปุ่มกลางหนึ่งครั้ง กด แล้วกดปุ่มกลางซ้ำลงไปอีกหนึ่งครั้ง มอเตอร์จะตอบรับด้วยการสั่นนะครับแล้วก็มีเสียงนะครับตอนนี้ลิมิตกลางถูกเซตแล้วแล้วเรียบร้อยนะครับอ่าวิธีการใช้ลิมิตกลางนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ดูนะครับสมมติว่าอ่ามันอยู่มันปิดลงอยู่สมมติว่าม่านม่านหรือกันสาดเนี่ยปิดลงอยู่ นะครับแล้วเราไม่อยากเปิดจนสุดนะครับเรามีลิมิตที่เราตั้งไว้แล้วคือลิมิตกลางวิธีใช้ก็คือกดกลางค้างสองวิ อ่าแล้วก็ปล่อยพอมันขยับแล้วเราก็ปล่อยได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นไปจนถึงตำแหน่งลิมิตกลางที่เราเซตเอาไว้ อ่ามันก็จะหยุดเองเนี่ยลิมิตกลางที่เราเซตไว้เราอาจจะมีลิมิตในใจเราที่เราเราชอบเปิดเป็นประจำนะครับส่วนไอ้ลิมิตบนเราก็ยังคงใช้ได้อยู่แล้วกดขึ้นไปเดี๋ยวมันก็ไปหยุด ในตำแหน่งที่เราล็อกเอาไว้ทั้งบนและล่างเองนะครับ ลิมิตกลางถูกเซตเรียบร้อยแล้วครับผม